สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง SUPER BIKER SPARK 135 ครับ วันนี้ เราอยู่กันที่ เห็นป้ายไหมเนี่ยข้างหลังนู้นไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมเนี่ยเดี๋ยวโฟกัสก่อน ทางนู้นที่ผมชี้ไป วันนี้เราจะไปเที่ยว ภูเรือกันนะครับ ว่าคอยติดตามชมว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนครับ ไปคนเดียวเฟี้ยวอีกแล้วนะครับ กับเจ้าลูกชายคันนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ติดตามชมเลยว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับ วันนี้ ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่วัดป่าห้วยลาดนะครับ นี่คือ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน ตรงนั้นคือทางเข้ามานะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเดินทางขึ้นไปนะครับ นี่ สัญลักษณ์ตัวเบ้อเร่อเลยนี่ครับ โอ้โห อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ เพราะว่ามันตอนนี้เราถึงอำเภอภูเรือแล้วเหลืออีกประมาณ 8-9 กิโล ก็ถึงตัว ของ ภูเรือนะครับนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปชมวัดกันครับ โอเคครับไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับ ที่วัดป่าห้วยลาด เอาละครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชม อะไรอ่ะเขาเรียกว่าชมวัดเนาะนี่ รอบๆเลย เนี่ย นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง นี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย ครับสวยนะครับ คือสถานที่อย่างเงี้ย จะบอกว่ายังไงเป็น สถานที่ท่องเที่ยวหลักโดยก็ว่าได้นะครับของภูเรือนะครับ อำเภอภูเรือนะครับของจังหวัดเลย ดูครับคนก็จะมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ รอบๆนี่ กล้องก็อาจจะกระตุกกระตักหน่อยนะครับเพื่อนมันไม่มีการสั่นนะครับ <laughs> ต้องทำใจนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยอันนี้มันคือตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันใกล้ๆนะครับ นี่มาประจำก็ถ่ายรูปประจำนะครับแต่วันนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะมาคนเดียว นี่ เหยียบอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับจะพาไปดู เรื่อยๆครับนี่พญานาคนะครับ9หัวนะครับหรือ9เศียรเฮ้ยไม่ใช่9สิ5 5หัว5เศียรนะครับ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ยให้ดู นะครับประติมากรรมของเนี่ยคนสร้างเขาแบบ สุดยอดมากนะครับทำออกมาแบบสวยสดงดงามมากเลย นี่นะครับโอ้โห ต่อมาผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูตัวอะไรนี่ ว้าว ไอ้เข้นะครับ คาบลูกแก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นสีเงินนะครับ สีเงินมันมี2ตัวนะครับ อีกตัวก็นี่ ไอ้เข้ยักษ์ครับ โอ้โหดู ตัวยาวเฟื้อยเลยดู คือเขาทำมาเนี่ย โอ้สุดยอดมากนะครับ เหมือนเดะเลยเนี่ย ส่วนตัวนี้คาบสีทองนะครับ ตัวนู้นคาบสีเงิน นี่ ก็คนก็ พลุ่งพล่านพอสมควรครับ นี่ ก็พาเพื่อนเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่านี่ไง ศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ วัดป่าห้วยลาดนะครับ นี่จะมียักษ์หรือเรียกอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ต่อมาผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู ช้างนะครับ แล้วก็ นี่ผมไม่แน่ใจนะว่า เขาเรียก เนี่ยรูปปั้นนี้ว่าชื่อว่าอะไรนะครับ นี่ใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่บอกเลยว่า โอ้ประติมากรรมเนี่ยที่ช่างเขาทำนี่แบบ สวยมาก นี่เห็นไหมขนาดพื้นก็ยังเป็นทำมาออก โอ้โหดู ให้ดูเดี๋ยวดูใกล้ๆกันเนี่ยเห็นไหม น่าจะเป็นกระเบื้องหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยเขามาทำเป็นสีสี โอ้โหแบบ สวยมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะ แนะนำมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆต่างจังหวัดนะครับ หรือใกล้เคียงก็ได้นะครับ ถ้ามาก็อยู่อำเภอภูเรือนะครับ วัดป่าห้วยลาด นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ เป็นดอกบัวนะครับ นี่สวยเหมือนกันเลย สวยมาก นะครับ นี่ก็จะเป็น ภาพวาดฝาผนังนะครับ ดูครับ แบบ โอ้ช่างเขาวิจิตรศิลป์มาก ทำได้แบบ โอ้โห สวย นี่ ถ้าเพื่อนๆอยากมาดูมาชมนะครับ มาได้เลยนะครับ นี่ เมืองเลยมีดีครับ บอกเลย ไม่ใช่มีแค่เชียงคานครับ เกือบทุกอำเภอครับเพื่อนๆ นี่ สวยนี่นะครับ ก็จะเป็นเล่าเรื่องนะครับ เป็นวาดภาพเล่าเรื่องนะต่างๆนะครับ นี่ สวยงาม ต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆ เดินขึ้นไป เขาเรียกว่าอะไร อุโบสถเหรอครับ ไม่แน่ใจนะ ก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไป กราบพระนะครับ ขอพร นี่ จุดนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ หยินหยางเหรอ ถ้าเขาเรียกอ่ะ ก็ไม่แน่ใจ นี่ชมบรรยากาศ บรรยากาศก็ไม่ร้อนนะครับ เย็นๆนะ น่าจะ10กว่าองศามั้งนะครับ ไม่แน่ใจไม่ทันได้เช็คดูนะครับ นี่ก็เดินขึ้นมา พับพับพับเลย นี่ข้างหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ นี่เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในนี่อันนี้ก็บรรยากาศ วิวทิวทัศน์ข้างนอกนะครับ นี่ บรรยากาศดี นะครับ ลมก็เย็นนะครับ แต่ผมไม่ใส่เสื้อแขนยาว2ตัวนี่แหละมา นี่ก็จะมี อะไรเนี่ย คล้องเหรอ ไม่เรียกว่าคล้องหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ ดูครับประติมากรรมของช่างครับ ทำได้สวยมาก นี่ เวลาบอกด้วยนะครับ นี่เดินเข้าไปเดินเข้าไป ชุบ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  เดินเดินเดินกล้องก็สั่นเหลือเกิน จะมีกดเจลวัดอุณหภูมินะครับ นี่วัดอุณหภูมิกัน ชุบชุบ เฮ้ยกล้องสั่น นี่ผ่านนะครับ 35.9 ครับเราก็จะเข้าไป นี่ครับพ่นยา ชูดยูดชูดเลยนะครับ นี่มีประกอง ละอองประกายนะครับนี่ข้างในเข้ามาข้างใน ก็จะมีอะไรอะดอกไม้อะไรต่างๆนะครับ ให้เรา ยังไงอะถวายนะครับ นี่ ข้างในก็จะใหญ่กว้างมากนะครับเพื่อนๆนี่ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับนี่ผมพาไปดู ต่างๆเลยข้างในว่าเป็นอะไรบ้างนี่นะครับ นี่ จุดนี้ก็สวยครับนี่ให้เพื่อนๆได้ดูเลย ต่อไปผมก็ได้บูชา สังฆทานแล้วก็ผ้าไตรนะครับเราจะไป ถวายครับแด่พระสงฆ์กันนะครับ นี่ โอเคครับไปกันเลย เดิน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  เดินไปเดินไปเดินไป นี่ สังฆทานพร้อมผ้าไตรนะครับ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายบรรพบุรุษผู้ล่วงลับดับไปเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าเคยได้ทำกรรมทำเวรด้วยกันไม่ว่าจบหน้าก็ดีรักชอบก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีวันนี้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมารับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าที่ทำในวันนี้ด้วยเถิด เอสิตังปาสิตังตมังเคปะเมวะปะเมสัตโต สาเปปเรนโตสังกัปปา จันโดปนาราโสยถามาริโสติราโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันโต สัพพโรโควินาศสันโต มาเตภวันวันตรายโยสุขีขีกายุโกภวะ อภิวาทานาเสเรสานิจังพุทธาปจา อิโนจัตตารโอธรรมาวัสันติอายุวันโนสุขังพรังสาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อสาธุเด้อ หมดแต่บ้านไหนละโยม
นะครับหลังจากที่ผมถวายสังฆทานแล้วก็ผ้าไตรเสร็จนะครับ ก็เป็นกินเวลาไปประมาณสัก6 ถึง 7 นาทีนะครับ ก็เพราะว่า พระ ท่านสนทนาด้วยนะครับ สนทนาธรรมนะครับกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ผมก็เลยอาสา รีไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้นั่นครับ แล้วก็ไปชมกันต่อเลย โอเคครับไป เอาละครับ EP นี้ผมก็พาเพื่อนๆ มาเที่ยวกันที่ วัด ป่าห้วยลาดนะครับ ที่อำเภอภูเรือนะครับ เสียงอาจจะเบานิดนึงครับ เพราะว่าคนเขาอยู่กันเยอะนะครับ นี่ครับวิว นี่ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าข้างหลังแสงมันจ้าครับ ก็ EP นี้ก็พาเพื่อนๆมาชม แล้วก็มาเที่ยวนะครับ ไปในตัวเป็นวัดเนาะ สถานที่นะครับ เป็นวัด ก็ขึ้นชื่อ ของ จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ของอำเภอ ภูเรือนะครับ นี่ ก็ได้ไปถวาย สังฆทานนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยหน่อยนะครับ ก็จะปีใหม่แล้วก็ ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามผมอยู่ สุขภาพ แข็งแรงนะครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ สมหวังดังปรารถนานะครับ นะ EP นี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามากันเยอะๆด้วยครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ